ว่าด้วยเราอายุเข้า 30 หรือว่ากำลังอยู่ในวัย 30 up อย่างเรานะคะ ต้องเลือกครีมให้เหมาะสมกับสภาพผิวเราด้วยนะคะ และแพรอยากแนะนำเซตบำรุงผิวของงานเมลินตัวนี้เลยค่ะ เพราะเซตบำรุงผิวตัวนี้เขาทำมาให้เหมาะกับสาววัย 30 อย่างเราโดยเฉพาะเลยจ้า ขั้นตอนดูแลก็ไม่ยากค่ะ ตัวนี้ก็คือเซรั่มน้ำกุหลาบของงานเมลินนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าทาไปแล้วผิวมีความชุ่มชื่นมาก ผิวเราจะมีความนุ่มแล้วก็รูขุมขนจะกระชับลงนะคะ แถมลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำของเราได้ดีด้วยค่ะ ที่แพรชอบเพราะว่าครั้งแรกที่ใช้ก็รู้สึกว่าผิวมีความแบบนุ่มขึ้นแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าเซรั่มตัวนี้เติมน้ำให้กับชั้นผิวได้ดีด้วยค่ะ และสาวๆคนไหนที่พักผ่อนน้อยตัวนี้แนะนำเลยจ้า และขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ 2 ก็คือการใช้ครีมเมลินตัวนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าเนื้อครีมของเขาเกลี่ยง่ายซึมไวนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวได้ดีด้วยค่ะ ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำของเราได้ดีนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวของเราในวัย 30 แบบนี้ที่แบบช่วงนี้ยิ่งอากาศหนาวนะคะ ก็คือจะมีความแบบว่าผิวหน้าแห้งง่ายนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวได้ดีมาก อยากแนะนำ2ตัวนี้เลยค่ะ ใครชอบเป็นเนื้อเซรั่มก็ใช้เนื้อเซรั่มได้นะคะ หรือใครชอบเป็นเนื้อครีมก็ใช้เนื้อครีมได้ค่ะ หรือใครจะซื้อแบบใช้แพ็คคู่นี้ก็ยิ่งดีนะคะ บอกเลยว่าเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวได้ดีด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าใช้ต่อเนื่องผิวยิ่งมีความแบบสุขภาพดีเวอร์ อายุเข้า 30 หรือวัย 30 ก็อย่าลืมดูแลผิวกันให้ดูสุขภาพดีนะคะ และถ้าใครอยากลองใช้เดี๋ยวแพรพิงพิกัดให้ในคลิปนี้เลยจ้า